ครับผม หลายคนอาจจะยังบ่ทันรู้ว่าอุโมงค์ต้นไม้นี่เกิดมาแต่ใดนะครับ เกิดมาได้จั่งใดนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ทางเข้าวัดป่าไทรงามนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่ได้รับความนิยมนะครับ หลายคนจะมาชัตดาวน์แล้วก็มาเช็คอิน มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เดิมทีนะครับ ถนนเส้นนี้หลวงพ่อเพิ่นซื้อที่นาของชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะเป็นทางเดินไปบิณฑบาตนะครับ ระหว่างวัดป่าไทรงามเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ แต่ก่อนเป็นทุ่งนานะครับ หลวงพ่อก็เลยติดต่อขอซื้อที่ดินจากชาวบ้าน แล้วก็ปลูกต้นเสียวนะครับ ต้นที่พี่น้องเห็นอยู่เป็นอุโมงค์นี่คือต้นเสียวนะครับ หลวงพ่อมาปลูกตั้งแต่น้อยๆ นะครับ ตั้งแต่หลายปีมาแล้วครับ 40 กว่าปีมาแล้วครับ ผมเกิดมาเป็นเด็กน้อยได้มาก็เห็นแล้วต้นไม้ เห็นหลวงพ่อเอามาปลูก ตอนแรกก็ต้นน้อยๆ นะครับ ต้นเล็กๆ นะครับ เพื่อที่จะปลูกเป็นแนว หนึ่งก็ป้องกันการทรุดของดิน สองก็เป็นแนวรั้วธรรมชาตินะครับ แล้วก็หลายปีผ่านไปผ่านมาจนเจอเข้าถึงปัจจุบันนะครับ ต้นไม้ก็ได้เจริญงอกงาม เป็นอุโมงค์อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ เขาเรียกว่ากลายเป็นแลนด์มาร์ค หรือกลายเป็นจุดที่ทุกคนให้ความสำคัญ นอกจากจะมาทำบุญแล้วก็มาฟังธรรมของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่ออเนกนะครับ เพิ่นเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นผู้ที่มีบุญบารมีหลายนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาของเฮานะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อก็ขอเรียนเชิญนะครับ ช่วงนี้หลวงพ่อก็เพิ่นก็สูงอายุหลายเติบแล้วครับผม ผู้ใดที่มากราบช่วงนี้ก็ถือว่าได้สักครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ต่างได้มาชมอุโมงค์นำเนาะ ฟังธรรมหลวงพ่อนำครับ ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ สวัสดีครับ